มึงอยู่เดี๋ยวแล้ว
มีตู้คอนเทนเนอร์สามอัน
แล้วมันจะมีแท้งน้ำแล้วก็มีบ้านอยู่
ไม่มีบ้านนะมีแค่ตู้คอนเทนเนอร์สามตู้แล้วก็แทงน้ำ
อ้าวชิบหายแล้วตรงไหนวะนั่น นั่นเหรอ
แต่ไออีกเกาะอีกเกาะหนึ่งที่กูเห็นน่ะมันมีตู้คอนมันมีทั้งตู้คอนเทนเนอร์แทงน้ำสองอันแล้วก็มีบ้านด้วย
ตรงไหนวะเออเดี๋ยวกูพยายามหาดู หาเจอกันยากจริง อยู่นี่
ไหนอะ
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น
ไม่เห็น
งั้นก็ไม่เห็นต่อไปกูขอค้นของก่อน เจอโน้ต
อยู่ไหนวะ
กูจะหาของก็ไม่เจอโน้ต เนี่ยมึงอยู่ตรงตู้สีแดงใช่ไหม
เออแต่กูไม่เห็นมึง
กูอยู่อีกฝั่งเนี่ยเนี่ย เราคือผู้รอดชีวิต
ไหนวะ
เนี่ยเออ
ไหนกูไม่เห็น
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็นจริงนะนี่ไม่ได้แกล้ง
เอาทำไมกูเห็นมึงวะ เนี่ย
ไหนวะ ตรงไหน
ไม่เห็นเลย
เออ
ไม่เห็นกู
เออ
เอาละ กูว่าแปลกๆแล้ว
ทำไมแล้วมึงอยู่ตรงไหน
กูอยู่หน้ามึงเลยกูอยู่หลังมึงเลยเนี่ยตอนนี้
อะไร
เออ
คือกูจะเห็นไอ้กูไม่เห็นใครสักคนเลย ไอ้สัตว์มึงเห็นกูกูไม่เห็นมึงขี้โกง เอ้ยกลัว น่ากลัวไอ้สัตว์ ไหนวะ
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะหลอกฆ่ามึงเดี๋ยวไร้พลังงาน
เนี่ยไอเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
เป็นกุญแจ ทำอะไรไม่รู้
แล้วกุญแจมาจากไหน
ไม่รู้ดิ เอ๊ะกูต่อย
แต่กูไม่เห็นมึงอ่ะ
กูต่อยไงวะ
เออต่อยไม่ได้เอ้ย
<laughs> ต่อยได้กูต่อยไปแล้วกูออกเกมเข้าใหม่แป๊บมึงอยู่ไอ้นี่แหละรอแป๊บ เดี๋ยวกู save ก่อน save ก่อนออก อ่าเนี่ยก็เจอมึงละ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูยังบังคับไม่ได้ อ่ะกูเห็นมึงแล้ว
เห็นกูยัง เออกว่าจะเห็นต้องออกเกมเข้าใหม่ฮะ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละกูเห็นมึงยืนกับที่แต่มึงเดินละแต่เดินกับที่
<laughs> นี่กูเดินอยู่
เอ้ยแต่กูเห็นมึงเดินกับที่ตรงเนี้ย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 
เฮ้ย กูจะเป็นพลังงาน
เนี่ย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  กูว่าจริงๆมึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
กูอยู่เนี่ยกูขึ้นมาบนบกแล้วกูอยู่ตรงตู้ตอนนี้
ไม่อะแต่กูเห็นมึงยืนกับที่ตรงเนี้ยตรงที่กูยืนอยู่เนี่ย
ทำไมวะ
อ่ะนั่งเป็นเพื่อนมึงอ่ะเฮ้ยสวัสดี
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค
กูเห็นมึงแล้ว
เดินแล้วกูเดินแล้วเห็นยัง
เออเห็นปกติเอ๊ะเห็นปกติแล้ว
เออ เอ๊ะได้แล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมมึงเดินแบบนั้นได้มึงทำยังไงวะ
เอ๊ะ กด spacebar เออฉลับมันอาจจะมี lag ๆบ้างใช่ไหม
อ๋อ เออ
เพราะคือเกมนี้มันทำยังไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออมันจะ lag ๆแบบเนี้ย ก็เวลาคนเดิน
อ๋อ มันว่าเออกูก็นึกว่าเครื่องกูกาก
กว่าจะเห็นกัน
ไอ้สัตว์ต้องให้กูสร้างไอ้ที่จะมืดเอ้ยทำไมมึงเปิดได้กูเปิดไม่ได้อะ
ก็คลิกเมาส์ขวาค้างไว้แล้วก็จะเป็นรูปตาแล้วก็เปิดเฮ้ยแล้วมันจะเป็นรูปมืออะรูปมือให้หยิบเปิดได้
เออก็ของกูกดกดคลิกซ้ายมันไม่เปิดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออก่อนหน้านี้อะนะที่ตอนเป็นเซฟมึงอ่ะ
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาแล้วมันจะเป็นการเล็งใช่ป่ะแล้วก็คลิกที่กล่อง
เออ เออของกูมันไม่เปิดอ่ะก่อนหน้านี้
จะรู้ไหม
เดี๋ยวดูดูของแป๊บหนึ่ง
ไหนดูของ
โอ้ไอ้น้ำกูยังมีเยอะเหมือนเดิม
น้ำกูมีอยู่ขวดเดียวกับกุญแจหนึ่งดอกส่วนน้ำมันกูมีโคตรเยอะเลย
กูไม่มีกุญแจกูมีผลไม้ยี่สิบสองน้ำอีก สิบสองขวด
เฮ้ย <laughs> ทิ้งไว้กูบ้าง ทิ้งไว้ไปบ้างสิ
ทิ้งยังไงอ่ะ
ก็อ่า คลิกเอ้ยลองลากออกนอกไอ้นั้นดิเอ้ยลากไม่ได้นี่หว่า
เออ
อ๋อนี่ไง drop drop ตรง drop อะ
ไหนวะออดอก
drop ได้ไหมเออให้ได้ขอขวดหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อย
แฮ่
ไอ้สัตว์กูบักอย่างโหดเลย
ไอ้แบบปั๊มนี่หว่าไปไปไอ้ตรงนู้นมีหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นมีหมู่บ้านอยู่
ไหนอะมึงกูไม่เห็นมึงแล้ว
เนี่ยหลังมึงเนี่ย
มืดไอ้สัตว์มองยากใช่ไหม
ก็ชุดกูมันเนียนชุดลายพรางเอ้ยก็ไม่พรางของมึงพรางกว่าของกูอีก
แต่ทำไมกูว่าของมึงมองยากวะ
ไม่รู้อะแต่ว่าเกมนี้มันมองคนยากด้วยเพราะว่ามันมันจะไม่เห็นชื่อคนนี่หว่าใช่ป่ะ
เออใช่
มัน มันมีคนชื่อบนหัว แถมเกมนี้โคตรกินสเปคขนาดกูปรับภาพกากแล้วแม่งยังแหลก
ว่าทำไมเพลงขึ้นวะ
ของกูเพลงมันไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่มีเพลง
เดี๋ยวกูปิดเสียงเพลงแป๊บเพลงโคตรดัง
เกมนี้แม่งต่อยไม่ได้มันต่อยต่อยได้นี่มันแล้ว กูจะต่อยให้ฟันร่วง
ไป
เดี๋ยวกินน้ำก่อน อ๋อไว้
ไอช่องเต็มนี่หมายถึงมันหิวหรือว่ามันไม่ต้องการ
ช่องเต็มคือมัน เริ่มหิวเริ่มหิว หิวแล้วหิวแล้วหิวสุดแล้วแหละ
อ๋องั้นครึ่ง อ๋อของกูครึ่งนึงไม่เป็นไรใช่ไหมค่อยกินก่อน
ดื่ม ดื่มต่อหน้าต่อตาเป็นไง
ไม่รีบ
อยากไหมอยากไหม ดื่มดื่ม
น้ำเอ้ยน้ำกูเยอะกว่ามือกว่าเพื่อน
แล้วไงกูเติมได้ กูได้มาสองขวด
<laughs> เอากูไม่ต้องเติมก็ได้กูอยู่ได้แบบไม่ต้องเติมตั้งหลายวันเลย
ใช่เหรอ เออ นี่มีหมู่บ้าน
นี่ถ้าสมมติแบบเจอขวานแล้วกูเก็บได้หลายขวานอีกนี่โคตรโกง
เดี๋ยวถ้ากูเจอขวานกูลองกูลองเฉือนมันก่อนได้ไหมว่ามันตายเปล่าโดนเปล่า
ทุยเอแซ
แน่ลองหน่อย อยากลองอยากลอง
ใครได้ใครเอาอะ
ใครได้ใครเอาเหรออ๋อได้ได้ ได้เลยเพื่อนเรามาแข่งกันดังนั้นใครเจอขวานก่อนคนนั้น
เออไม่เอาไอ้สัตว์กูเคยเล่นเกมนี้มึงรู้ว่าของมันเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยของมันอยู่ยังไง
ไม่เอา กูก็ไม่ค่อยรู้หรอกไม่ค่อยรู้เลยจริงๆเอ้ยเจอกล่องมันไม่มีอะไรวะ ทำไมไม่มีอะไรวะ
ไอ้สัตว์ดูยากชิบหายพอมืด
อะไรดูยากกู
เกม
อ๋อเกม
มองทุกอย่างนั่นแหละยากมันแหละ
เดี๋ยว ของมึงมันมืดอยู่อะ
เออ
ของกูตอนเช้าอยู่อะ
ฮะ ฮะ
<laughs> อะไรวะ เออช่างมันเฮ้ยกูมีกุญแจ
กูเจอประตูแต่มันมันบอกว่าเอาเอาเปิดได้ละ
เอ้ยกูมีกุญแจไขได้ เปิดแล้ว มีกล่อง คนดิไม่มีอะไรว่ะกล่อง
อุ้ยเจอของ
เจออะไร
ของว่าง
ของว่างกูก็เจอของว่างไม่เจออะไรเลย
อิ่มเลยสัตว์
ตุ้ยไอ้สัตว์อิ่มเชี่ยอะไรก็ต้องหิวดิของว่าง
เอาของว่างอิ่มไงได้ของว่าง
ก็ของว่างไม่มีอะไรไงของว่าง
เออกูไม่เล่นกับมึงแล้วกูงง
ไหนมึงเจออะไรไหมฮะ
ไอ้ไป ไอ้นี่มันเปิดได้ไหมเนี่ย
ไหน อันนี้อ่ะเปิดได้นี่ว่ะเนี่ยเปิดเก๊ะ
ทำไมกูเปิดไม่ได้
อ๋อกู
ไอ้สามชั้นด้านล่างอะ
อ๋อกูกดผิดกูกดผิดทีแล้วมันเปิดตู้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแหละ
ไม่มีอะไรเลย
อุตส่าห์เดินตั้งนาน
ไปไปไปหมู่บ้านนี้มัน ไม่มีอะไรมีศพด้วยนุ่นนอนอยู่
เต็มเลยใครมาทำศพให้พวกมึงวะในเมื่อมันไม่มีคนมีแต่สัตว์
นอนได้ไง มันเป็นพลังงาน พลังงานบางอย่าง
โดดยังไงอะกูโดดไม่ขึ้น
spacebar ดิ
อะกูก็โดดเอ็นกูโดดข้ามไปมึงไม่ได้
ไม่มีอะไรตรงนี้ ไม่มีโน้ตไม่อ่านขี้เกียจ เอ๊ะกูว่าของมันว่างแปลกๆนะเว้ยทำไมมันไม่มีอะไรเลย
มืดว่ะเกมนี้เลย มึงอยู่ไสได้นี่กูมืดตื้อเลยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
อยู่นี่อยู่นี่
พอเห็นแล้ว
ของกูสว่างเลยว่ะชัดเจนเห็นชัดเจ๋ว
ทำไมของกูมืดอะ
เฮ้ย มีเสียงแมลงวัน
อะไรนี่กูเดินอ๋อมีรั้ว ไอสัตว์มองไม่เห็นรั้วเลยนะดิบอกตรงๆ
<laughs> กูมี night vision ด้วย night vision
ขี้โกงแล้วเดี๋ยวพอมึงมืดกูสว่างเออดีเราจะได้ผัดกัน
แล้วไงของกูมี trick ในการเล่นแล้วไปว่ายน้ำไป เอ้ยตรงนู้นมีบ้านอีกมีบ้านอีก
มึงอย่าลืมนะกูไม่ค่อยชอบน้ำลึก
เออไม่เป็นไรแค่ว่ายได้ มันไม่ลึก ลึกอะไร โอ้ยติด
สัตว์นี่มันไม่มีใช่ไหมแถวทะเลเนี่ย
ไม่รู้ดิอาจจะมีมั้งฉลามอะไรเงี้ยมันต้องมีดิ
เอาแต่มึงเคยเล่น
จำไม่ได้กูเล่นแป๊บเดียวเอง เล่นไม่บ่อยด้วย
ของพวกไอ้เกมเนี้ยถ้าไม่คลิกขวานี่เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไหนเป็นของ
ใช่คลิกขวานี่มันจะไม่รู้เลยว่าของไหนเก็บได้ของไหนเก็บไม่ได้ ไม่มีอะไรไป
มึงนำไปดิ กูยังงงอยู่
เนี่ย นำไปอยู่
กูก็ตามมึงอยู่ มึงไม่มีรองเท้าทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะกูมีรองเท้ายังวิ่งช้ากว่ามึงอีก
โอ้ย กูเป็น ชาวบ้านด้วยชาวบ้านที่ไม่ต้องการรองเท้า
ไอ้เหี้ยท่าว่ายน้ำทุเรศจัง
<laughs> เอาเดี๋ยวว่ายนำไปดิ กูจะดูหน่อย <laughs>
ก็ทุเรศเลยใช่
มึงลองคิดดูฉันจะบินบินไป
ไอ้ที่ถ้าฉลามมานี่กูยอมตายเลยก็ได้อะว่าว่าไม่หนีไม่ทันอะ
ถูกดิ
ดูท่าว่ายมันเออเออ
ถ้าว่าย โคตรชิว ไอ้กูว่ามันไม่มีของนี่มันแปลกๆว่ะตัง
เหรอ
ปกติมันต้องมีของบ้างดิมาถึงขนาดนี้ละ โอ้ยกูเหนื่อย
อ่ะลองดู
กูเหนื่อย ต้องเดินเดี๋ยวมันต้องนั่งก่อนแล้วมันต้องนั่งเฉยๆแล้วมันจะเพิ่มไวค่า stamina
เดี๋ยวกูหิวแดกแป๊บ
ไวนะมึง
กูเพิ่งกินครั้งแรกไอ้สัส
ดื่มน้ำก่อนเออ
เอาเป็นเลขสาม โอเค
น้ำ น้ำหมดแล้วขวดหนึ่งของกู
เอาเป็น โอ้กระจอก
กระจอกกระโดมึงปั๊มปั๊มไม่ได้ทำเป็นพูด ปั๊มบัก
โอ้อิ่ม
ไม่มีของเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เปิดได้ไหม ตู้เปิดไม่ได้ ทำไมไม่มีของอะไรเลย
หรือว่าของกูพอกูสร้างแล้วแม่งไม่มีของละ
เออ เกมนี้อะไรวะเนี่ย มันบั๊กเยอะ
กูยังไม่ถึงกูยังไม่เดินเข้าบ้านเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ไอ้สัตว์วิ่งนำกูเลยนะ กูเหนื่อย เอ้ยทำไมไม่มีของเลย
กูว่าเดี๋ยวลอง save แล้วก็ออกแล้วก็ลองให้กูสร้างดูไหม
เออก็ได้
เผื่ออีกที ของมึงอาจจะมีปัญหา ตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้า
แต่ไม่มีของหรือเปล่าตอนเช้า
เออดีตอนเช้าถูกแล้วโดดอึ๊บ เออ ตังมึงดูกูเดินตักเออ
ไหน
เออเออ
ไอ้เหี้ยไม่โคตรทุเรศเลย
เจ็บ โอ้ย หายามาทาหน่อยเร็วครับ เดินลัดขึ้นเขาเลยไป ตามกูมา
กูเดินธรรมดายังเร็วกว่าอีกกูดิดึงดึงดึง
เออ เออ
เดินเหมือน
มึงปก
คนขาดยา
มึงปกติมึงก็ช่วยกูหน่อยดิ ช่วยเป็นที่คำ
นี่ถ้าสมมติเจอเสือทำไงเนี่ย
กลัว
กู
มึงก็ช่วยลอยหน่อย
กูทิ้งแม่ง
<laughs> ลอยหน่อยดิ โอ้ย โอ้ยครับ
ไปทางไหนอะสัตว์ขึ้นเขายังไง
กระโดดดิเอากูโดดไม่ได้ด้วยทางขวาทางขวา
เออ
ทางขวา เอ๊ะ
เนี่ยกูเดินตามมึงอยู่
เอ๊ะเดี๋ยวกูดูช่องคราฟก่อนคราฟอะไรได้บ้าง
ยังไม่มีไม้สักชิ้นเลยจะทำเลยได้
ก็แค่ดูก่อน อุ้ยบ้านกูฝนตก โอ้ยแรงด้วย
ได้ยินเลยอะ
อืมกระหำ ตรงนู้นมีอะไรวะป้ายไหม ใช่ป้ายไหมตรงนู้น
ไหน ตรงไหน
เนี่ยตรงไปตรงนี้ <laughs> เดินชี้นิ้ว
ไม่รู้กูไม่เห็น
อยู่ฝั่งนู้นอะฝั่งนู้น เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเก็บอะไรได้ด้วยเมื่อกี้ อ๋อนี่เขย่าต้นไม้ ไอ้ตัง
ไหนมึงอยู่ตรงไหน
เขย่าต้นไม้แล้วได้อะไรวะ
มึงมึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
ได้ลูกมะพร้าวด้วย เช็คเช็ค
ไหนดูดิขยะต้นไม้
แล้วมึงอยู่ไหนละ
อยู่ด้านหลังมึงเนี่ย โอ้โหมะพร้าวตกลงมาใส่หัว เอ้ยนี่ไงได้ใบไม้ด้วย
อ๋อ ใช่ได้ใบไม้ด้วย เช็คเช็คหน่อยเร็ว
เช็คแล้วครับตัวนี้ต่อเฮ้ยใบไม้มันคราฟได้นี่กูจำได้
เอามึงเช็คสิ โอ้ยกูกินก่อน
เอาบางต้นเขย่าแล้วไม่มีที่อะไรด้วยก็มี
โอเค
เอาเขย่าแล้วไม่มีอะไรหล่นกวนตีนแล้วนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เก็บก่อนแป๊บนึง อยากกินมะพร้าวอ่ะตั้งมาดูนี่เร็ว นี่มะพร้าว
แป๊บนึงกู กูเจอไอ้นั้นหล่นเก็บก่อน
ฮะ
กูไม่เก็บมะพร้าวก็ได้ของกูเยอะ เก็บแค่ใบเดี๋ยว
เฮ้ยอีเลย
โอ้ไอ้สัส เอ้ยเดี๋ยวทำยังไง
หยิบปลาได้อย่า
เอ้ยเดี๋ยวชีวิตกูลดดีกว่า
อย่าแกล้งคนพิการ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวชีวิตกูลดดีกว่า
อย่าแกล้งคนพิการ
กูไม่ยอมกูจะแกล้ง
อย่า
ชีวิตกูลดดีกว่ากูไม่ยอมไหนมึง
อย่า ผมเจ็บขาอยู่ อย่าแกล้งคนพิการเลย
เฮ้ยไม่หลบเฮ้ย
มึงจะทำกูจริงเหรอ
เฮ้ยมันว่ายน้ำอย่าอย่าเฮ้ยปลายังไงวะแต่ว่า
อย่า
เฮ้ยกูปาไม่ได้อะปาไงวะ
อย่าทำ กูเจ็บขาอยู่กูไหวแล้ว มึงดูท่าว่ายดิ
เฮ้ยเจ๋งเลย
มึงดูท่าว่ายน้ำดิเออ เหมือนปลาขาดอากาศเลยวะขึ้นมาหายใจไม่ทัน อ๋อช่วยกูด้วย
เฮ้ยแต่ว่าคว้างคว้างยังไงคว้างไม่ได้
โอ้ยบอก เฮ้ยตากูจะตายแล้วไอ้สัตว์
เว้ยถ้าว่ายแล้วมึงเอาหัวลงน้ำเลย
เออ
เอ้าแต่มึงตายอ่ะ
ตาย โอ้โหกูเกิด
เดี๋ยวทำไมมึงตายไป
อ๋อกูเลือดลดนี่ว่ะ เดี๋ยวกูออกกูเข้าใหม่แป๊บกูไปโหลด save ตรงนู้นก่อน โอเคมาแล้ว ฮัลโหล ขาสมบูรณ์แบบ
นี่ไงกูอยู่ตรงเนี้ย ไหนอะไม่มีของสักอัน
ของมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะเลย ก็คือกูไปเกิดอีกที่หนึ่งอะที่มันไม่ใช่ตรงนี้เออเนี่ย
มันกินเนื้อมะพร้าวไม่ได้เหรอไป
คิดได้ต้องใช้มีดก่อนเนี่ยกูเจอของแปลก
ไอ้สัส
กูไปแล้ว
ไอ้ไก่เฮ้ยเหี้ยชีวิตรถดีว่ะ
รถอะไรดิ
ได้มึงได้ได้
เดี๋ยวกูเจอของแปลกใหม่อีกแล้ว
อยู่ไหน
กูเจอของใหม่อีกแล้วเดี๋ยว แม่งลาดแล้วเผาได้ไหมเนี่ย
คงไม่มีหมีนะ
ไม่เจอหรอก
ตัวใครตัวมันน่าจะเจอน่ะ
เออเอ้ยต้องหาของก่อนดิ มันต้องหาของก่อน มึงเดินมาอย่างกระจูออนเลยแม่ง
ถุย
น่ากลัว
เพื่อเก็บ stamina ไว้
บ้านล้างนี่หว่า มีกล้องมีกล้อง
สะอาดไหม
สะอาดไหมอ่ะไม่
น้องมึงบอกว่าล้าง
ไอสัตว์มึงอย่ามามุกกับกู เอ้ยตังกูเปิดกล่องไม่ได้ อ่าลองขึ้นไปดูชั้นสองก่อนดิมึงอยู่ชั้นสองอยู่ไหม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มี
มีศพเนี่ยนะ
มีศพใช่
ทำไมมึงจะเอาศพไปแดกหรือไง
ไปไปไปลง โอ้มันบั๊กไม่มีของอะไรเลยนี่หว่า เนอะ
ใช่ไงที่กูบอก
ตั้งนั้นมึงลองกระโดดสูงๆนี่มาตรงนี้ดิแล้วก็
ไม่เอากูรู้เดี๋ยวกูไม่อยากท่าพิเศษท่าพิกดารเหมือนมึง
ไม่ <laughs> เดี๋ยวกูจะลองโดดด้วย ลองดูว่าท่ามันเป็นยังไงไงกูก็อยากรู้ลองไปโดดดิที่สูงๆตรงไหนก็ได้ที่สูงๆกูก็จะกระโดดอยู่เนี่ย
อ่ะตรงไหน
อันนี้ยังสูงยังไม่พอ
ทำไมมึงโดดได้สูงกว่ากูวะเนี่ยกูยังโดดข้ามไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้เลย
บุ๊บ
เนี่ยดูดิ
ของกูเป็น jumping เว้ยปุ๊บ
เออดู
อ๋อ มันต้องมี trick การกระโดด มึงอย่าเพิ่งติดติดไอ้นั่นน่ะมึงอย่าเพิ่งติดขอบรั้วมึงต้องก่อนจะถึงขอบรั้วนี่มันกระโดดอุ้ยนี่ไงรถแล้ว
เอา
เออดูขากูซะก่อน เย่
ไหนกูไม่เห็นได้เลยโดดไม่ได้
เอาชิบหายกูเป็นคนเดียวแล้วตอนนี้
ดูดิกูโดดไม่ได้
ไปเลย โอ้ยกูนั่งรอความตายดีกว่า
ตัวเกมมันไม่อยากให้กูตายเหรอเพื่อน
เดี๋ยวมันอยากให้กูตาย
ใช่มันเลยให้มึงโดดข้ามรั้วได้ไม่เหมือนกู
ไปตังมาช่วยกูก่อนแป๊บนึง
ไม่ช่วย <laughs> ปล่อยให้แม่งตายปิดประตูหนีได้ไหม ไอ้ไปหมีด้านหลัง
ไหน ไอสัตว์ร้อนกูกูมีไฟกูเผาแม่งเลยเดี๋ยวจุดไฟเผาเลยถ้าเกิดกูเผาได้ ไปกูว่าพอ แม่งเกมนี้
พอ
<laughs> หาของไม่เจอ
พอกูเหนื่อย กูออกไปแล้ว
เหนื่อย